วังตาปีขอกราบสวัสดีท่านนักลงทุนที่ชื่นชอบในเกมกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ วันนี้พาท่านนักลงทุนรับชมการวิเคราะห์ทีเด็ดทรรศนะฟุตบอลในศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกระหว่างเจ้าบ้านทีม LeedsUnited พบกับทีมเยือนอย่าง AstonVilla จะลงแข่งขันกันในเวลา 02.45 โดยประมาณของวันที่ 11 เดือน 3 2565 ที่สนามเอลแลนด์โรดสเตเดียมเมืองลีดซิตี้ประเทศอังกฤษ ซึ่งตอนนี้ทีม LeedsUnited อยู่ในลำดับที่ 16 ของตารางฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกและทีม AstonVilla อยู่ในลำดับที่ 11 ของตาราง โดยฝั่งเจ้าบ้านทีม LeedsUnited นำโดยเจสซี่มาร์ทผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือลีดปลิดชีวิต 4-2-3-1 แต่คาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นหลักอย่าง 4-2-3-1 ในนัดนี้ โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างอิลันเมริเย่สเจวัตดัลลัส ลุกไอลิง ปาร์คคาวสไตจูเนียร์ฟรีโป มาเตอุสกริก โรบินโคดลาพินยา โรดิโก แจ็คแฮร์ริสัน และแดเนียล เจมส์และส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่าง AstonVilla นำโดยสตีเวนเจอราร์ดผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือแอสตันอุดให้ทัน 4-3-3 และคาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นอย่าง 4-3-1-2 ในนัดนี้ โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างเอมิเลโน มาร์ติเนส แอชลีย์ยัง ไทโรนมิง คาลัม แชมเบอร์ แมสตี้ แคส เจคอบ แรมซี่ ดักลาส ลุย จอห์น แม็กคิน ฟิลิเป้ คูตินโย โอลี่ วัตคิน และแดนนี่ อิง ผลงาน6นัดหลังสุดของทีม LeedsUnited ไม่ค่อยเป็นที่น่าชื่นชมเท่าไหร่นะครับ โดยบุกไปเสมอกับ AstonVilla ด้วยสกอร์ 3-3 แพ้ให้กับเอเวอร์ตันด้วยสกอร์ 3-0 เปิดบ้านต้อนรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไป 4-2 ไปเยือนถิ่นลิเวอร์พูลแพ้ไป 6-0 และต้อนรับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้ไปอีก 4-0 สุดท้ายบุกไปเยือนถิ่นเลสเตอร์ซิตี้แพ้ไปด้วยสกอร์ 1-0 ครับ แล้วเรามาดูผลงาน 6 นัดหลังสุดของทีม AstonVilla กันบ้างนะครับ โดยบุกไปเยือนถิ่นเอเวอร์ตันชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 เสมอกับ LeedsUnited ด้วยสกอร์ 3-3 เจอกับนิวคาสเซิลแพ้ไป 1-0 ต้อนรับทีมวัตฟอร์ดแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-0 ไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 และสุดท้ายเปิดบ้านต้อนรับทีมเซาท์แฮมป์ตันชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 ครับ และสิ่งสำคัญคือการโคจรมาพบกันของทั้งคู่ 6 นัดหลังสุดตั้งแต่วันที่ 14 เดือน 4 2018 จนถึงวันที่ 10 เดือน 2 2022 LeedsUnited ชนะด้วยกันทั้งหมด 2 นัดด้วยสกอร์ 3-0 และ 3-2 เสมอกัน 2 นัดด้วยสกอร์ 1-1 และ 3-3 และแพ้ไป 2 นัดด้วยสกอร์ 1-0 และ 1-0 ครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆของ ทุกๆสื่อและสิ่งที่ทีมงานวังตาปีรวบรวมให้นักลงทุนเหมือนเช่นเคยครับ คือการนำเสนอข้อมูลที่เชื่อถือได้จากเว็บไซต์ที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของ mm88union.com หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบจากข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วสำหรับรายการนี้ทีเด็ดทรรศนะทีมงานวังตาปีขอเทใจเชียร์ทีม AstonVilla ครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปขอเชิญท่านนักลงทุนร่วมสนุกกับเราได้ที่ @88union02 ครับ หากท่านชื่นชอบฝากกดไลค์หากว่าใช่ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานวังตาปีด้วยนะครับนุกกันดีคุณ